สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะคะ แล้วก็รัชนี Channel ตอนนี้กำลังตั้งป้ายไฟของใครเอ่ย น่าจะเป็นของนุ่นหรือเปล่า เดี๋ยวกำลังตั้งป้ายไฟเนาะ ไฟ น่าจะเป็นป้ายไฟของนุ่นเนาะใหญ่ๆอย่างนั้นเลยเนาะหรือจะเป็นของนุอ่ะรอลุ้นรอลุ้น
ถามด้วยว่าของใครอย่างเงี้ย
ลุ้นดีกว่าลุ้นดีกว่าจะได้ ถึง3 นาที
เพื่ออะไรหรือเปล่า ให้น้ำหนึ่งหรือเปล่า
แล้วมาแล้ว
นอนหนูขึ้นก่อนแล้ว
เอ็นมาก่อนละ
นอนหนูขึ้นก่อนแล้ว
โนออน ไม่ใช่นุ่น
นอน
เอามันเติ้ลบอกไงโนออน โนออนไม่ใช่นุ่นว่ะ นอน
ท่านก็ได้นับถือกันว่า
เอ็นมาแล้ว
ถามว่าพระภูมิพวกนี้มี
เรียนในบอกกูโอ้
ความสัมพันธ์กับนะครับซึ่งผมเอาภาพทางด้านซ้ายบน
เอ็นหน้าเอ็นหลัง
คือประเทศลาว
เอ็นหน้าเอ็นหลัง
ที่หลายแห่ง หลายแห่งก็จะต่างจากของลาว ที่เป็นพระภูมิไทยก็มีคล้ายๆลักษณะการปักขึ้นล้อมรอบพระอุโบสถเหมือนใน สมัย ที่เรา ทำพุทธศาสนานี้ผมก็เลยเดาว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ นะครับและหลายที่
จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยมาก ครั้งแรกที่มาดูคณะสอนรักเพชรวิเชียรเพราะว่าวันที่6ไม่ได้ไปดูเนาะ6 กรกฎาคมติดธุระ นุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรแล้วก็ตัวนุ่นคืออะไรเอ้านุ่น2ป้ายเลย ป้ายนุ่นก็นุ่น ป้ายนี่ก็นุ่น ป้ายนี่ก็นุ่นมีแต่นุ่น
ไหน
นี่ไงนุ่นอันนั้นก็นุ่น นี่สรุปคือป้ายไฟนี้เป็นของนุ่นนะคะ น่าจะเป็น FC นุ่นตัวจริงบ้านนุ่นเนตรนะเนาะ ที่เรารู้จักกัน
การทำพัทธสีมาสงฆ์นะพัทธสีมาสงฆ์คืออะไรถ้า
โอ้น่ารักเนาะ <laughs> คนป้ายไฟมาตั้งให้
ทำสังฆกรรมเช่นการสวดพระปาติโมกข์หรือว่าการทำวัตถุธรรมการบวชการอะไรพวกนี้นะจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับการกำหนดนะในธรรมสถาน แล้วก็ ถือว่าเป็น พื้นที่ประกอบพิธีกรรมนะแล้วก็จะใช้สัญลักษณ์นะ ทีนี้ ถ้าเทียบในปัจจุบัน
คลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมไลฟ์สดคืนนี้นะคะประมาณ 3 ทุ่มตรงจ้า